สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาติด กันหนูเข้ารถนะครับของ All New Triton เพื่อป้องกัน ไม่ให้หนูเข้าไปทำรังหรือฉี่ หรือเอาขยะเข้าไปในห้องห้องห้องโดยสารห้องเครื่องนะครับ หรือ คอนโซลข้างหน้านะครับ เพราะว่าคอนโซล All New Triton ใหม่ล่าสุดเนี่ยตัวใหม่เนี่ย เอ่อ คอนโซลมันใหญ่และอุ่นนะครับทำให้หนูสามารถเอาคราบอะไรเข้าไปทำรังและกัดสายไฟ ขาดนะครับ เพื่อนผม พังไปแล้วแต่เป็นฟอร์ด นะครับ ต้องทำใหม่หมด เพราะมันกัด ระบบคอนโซลข้างในพังหมด วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้าๆหรือว่าใครก็ตามที่เป็นห่วงรถรักรถเหมือนผมเนาะผมคนหนึ่งที่รักรถมากดูแลอย่างดี รักพอๆกับเมีย โอเคเข้าเรื่องกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ นาๆต้องงัดตรงนี้ออกมา ปุ๊บเนี่ยมันง่ายๆมีเดือยแค่นี้งัดขึ้นมาปุ๊บ โอเคแค่ดึงออกมาเนี่ยสองฝั่งนะครับฝั่งนั้นผมถอดแล้ว สองฝั่งโอเคครับเก็บไว้ครับอย่าให้หาย อันดับที่สองให้นาๆใช้ กระแจครับ เบอร์สิบสี่ <coughs> กระแจเบอร์สิบสี่ครับ เบอร์สิบสี่นะครับขันออกมา ขันน็อตตัวเนี้ยเบอร์สิบสี่ นะครับ พอขันเสร็จปุ๊บเอาออกทั้งสองฝั่งเรียบร้อย เก็บเอาไว้อย่างดีแล้วก็ดึงดึงก็ไม่ยากครับ แค่นี้ดึงก็ไม่ยากครับ ยกขึ้นตรงๆดึงออก ครับแค่นี้ทั้งสองฝั่ง เรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ ไม่ยากครับ จากนั้นเราก็มาดูที่กิฟ กิฟจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดตัว ขั้นตอนในการถอดกิฟอะ ไม่ยากนะครับแต่ต้องใช้เอ่อ เนี่ยครับ กุญแจ กระแจเอ่อสกรูไลปากเป็น นะครับตรงเนี้ย เข้าไปให้สุดแล้วงัดขึ้นเบาะเนี่ยครับ งัดขึ้นให้เสร็จโอเค ครับทั้งหมดมีเจ็ดตัวเก็บนี่ไว้ดีๆนะครับตัวเนี้ยกิฟตัวเนี้ย โอเค จากนั้นเราก็มาดึงออกง่ายๆเลยครับ เนี่ยง่ายๆเลย ครับ ดึงออกง่ายๆเลย ดึงออกง่ายๆเลยครับไม่ยากดึงปึ๊บเนี่ยเราก็ยกคอนโซลออกได้เลย จะมีสายน้ำติดอยู่ก็ระวังหน่อย แค่นี้เองครับ นี่ครับ ท่านจะเห็นนะครับ ครับไม่ยากไอ้รูที่ว่านั้นน่ะที่หนูเข้าอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่เลย นี่ครับตรงนี้แหละที่อากาศเข้าไป มีนะบางคนในขับเราบอกว่าให้ปิดตายแต่ผมไม่เห็นด้วยนะครับคำว่าปิดตาย เพราะมันจะทำให้อากาศเข้าข้างข้างข้างใน ห้องโดยสารไม่ได้ ผมก็เลย แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไปหาซื้อตะแกรง นี่ครับตะแกรงแบบนี้ครับ แกงแบบนี้ครับตะแกรงอลูมิเนียมครับ เม็ดหนึ่งสามร้อยกว่าบาท ครับอย่าใช้ตะแกรงพลาสติกนะครับ ตรงเนี้ย ของผมเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่ามันเป็นสีดำจริงผมสั่งสีขาวไป สี สีเอ่อโครเมียมไปมาเขาก็ส่งนี้มาให้ส่งผิดมั้งแต่ไม่เป็นไรใช้ได้ครับ เอ่อรูประมาณนี้นะครับ ใช้รูประมาณนี้ไม่ให้น้องหนูเข้าไปในทำรัง หรือว่ามาเยี่ยวใส่รถเราได้ครับ ป้องกันเผื่อนะนะคนไหนที่ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่จอดนานไม่ค่อยได้ขับ หรือว่าไปจอดในป่า หรือว่าไปจอดตามบ้านใครก็ตาม ที่เราไม่รู้ว่ามันมีหนูหรือเปล่าครับ เพราะว่าหนูมันเข้ามาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ผมเห็นเคสเพื่อนผมแล้วผมกลัวเลย ผมเลยต้องทำเอง นี่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้มันเท่ากัน แล้วก็ใส่เข้าไปแบบเนี้ย อ่า เดี๋ยวผมตัดก่อน นะ ตัดก่อนแล้วก็ใส่เข้าไป อาจจะทำสองชั้นก็ได้ป้องกันความแน่นหนา เดี๋ยวเดี๋ยววัดขนาดแล้วก็ไปตัด แล้วก็ใส่ ที่เหลือก็สามารถเอามาเป็นเอ่อเป็นตะข่ายกระจังหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าเหลือ หรือที่เหลือหรือเผื่อหน้าท่านไหนอยากจะทำก็ขับรถมาหาผมได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามหรือว่าทักแชทก็ได้ เดี๋ยวผมบอกวิธีถอดไม่ยากเลย หรือถ้าหน้าอยู่ใกล้เคียงจะมาทำก็ มาทำได้นะครับ วันว่างๆก็มา มานะครับ เดี๋ยวผมทำหลายๆอย่างให้ก็มีเอ่อ ติดกันหนู กันขอบกระบะ กันสีแม็กไลเนอร์ครับ กัดกระบะ แล้วก็กระจังหน้า กระจังหน้าของผมใช้เป็นเป็นตะข่ายพลาสติกนะครับ เหตุผลที่ผมใช้ตะข่ายพลาสติกก็คือ ติดตั้งง่ายครับ ไม่ต้องให้มันรถเป็นรอย ถอดก็ไม่ยากเนี่ย ถอดน็อตโบตรงเนี้ย อ่า อันอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อน ทำ ตะแกรงกันหนูนี่ก่อน นะครับ ที่กันหนูนะครับ ไม่ใช่ที่ซ่อนตังเมนะครับ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดไอ้ตะแกรงอลูมิเนียมนี่ก่อน เหลือก็นะนะท่านไหนอยาก อยากจะมา ทำก็มาได้นะครับ นัดวันเวลาที่ผมว่างอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้เลย นะครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปตัดอันนี้ก่อนแล้วมาใส่แล้วเดี๋ยวผมถ่ายอีกคลิปหนึ่ง